สวัสดีครับท่านผู้ชมครับข่าวภาคค่ำนะฮะวันที่ 30 ตุลาคม 2568 นะครับสวัสดีสารวุฒิดำเนินรายการเช่นเคย ท่านผู้ชมครับ เริ่มต้นข่าวแรกเรื่องของกกต.นะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ในประเด็นการเตรียมการเลือกตั้งและการทำประชามติณห้อง BB 204 โรงแรมเซ็นทารา ไลฟ์ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ ซึ่งเลขาธิการกกต.คุณแสวงบุญมี ระบุยังไม่สามารถให้ความชัดเจนถึงวันเลือกตั้งได้นะครับ แต่ยืนยันแล้วว่าทางกกต.เนี่ยมีความพร้อมในการดำเนินการจัดการเลือกตั้ง หาก มีการยุบสภา ทำประชามติตามเงื่อนไขที่ระบุนะครับใน MOA ซึ่งหากจัดการเลือกตั้งสสในวันเดียวกับการจัดทำประชามติจะถือว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของประเทศเลยนะครับ ซึ่งกกต.เนี่ยขอเวลาเตรียมการ 75 วัน ก่อนนะครับ เป็นอย่างน้อยเพื่อการบริหารจัดการและการสื่อสาร สร้างการรับรู้ให้ประชาชนเข้าใจ นับตั้งแต่วันที่รัฐสภาและรัฐบาลเนี่ยจัดเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับการทำประชามติส่งให้กกต.ระบุ หากปักวันเลือกตั้งสสไว้เป็นวันที่ 29 มีนาคม 2569 หมายความว่าต้อง นับย้อนหลังไป 75 วัน ทางรัฐบาลต้องส่งเอกสารชุดแรกให้กกต.ซึ่งตรงกับวันที่ 12 มกราคม 2569 เพื่อให้กกต.สามารถดำเนินการทำประชามติได้ในวันเดียวกับวันเลือกตั้งสส และ การเลือกตั้งสสจะมีการลงคะแนนล่วงหน้านอกเขตขณะที่การออกเสียงประชามติจะไม่มีการทำประชามติล่วงหน้านะแต่สามารถลงทะเบียนทำประชามตินอกเขตเลือกตั้งในวันเลือกตั้งสสได้ นะครับ สำหรับผู้ประสงค์ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตนะครับอาจจะต้องเดินทางมาใช้สิทธิ์2ครั้งคือในวันลงคะแนนล่วงหน้า สำหรับเลือกตั้งสส และออกเสียงประชามติอีกครั้งในวันเดียวกับการทำประชามติที่จัดขึ้นในประเทศไทย โดยบัตรเลือกตั้งสสจากต่างประเทศจะถูกส่งกลับ มานับคะแนนที่ประเทศไทยแต่บัตรทำประชามติ จะมีการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งในต่างประเทศทันที นะครับ และ สำหรับการเลือกตั้งทั่วไปมีบัตร2ใบนะครับคือสสเขต กับสสบัญชีรายชื่อ แต่ในส่วนของการทำประชามติ อาจจะมีการรวมคำถามประชามติทั้ง2ประเด็นคือประเด็นเกี่ยวกับการทำประชามติเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และเรื่อง MOU 43 44 ไว้ในบัตรเดียวใบเดียวกันเพื่อลดจำนวนบัตรเลือกตั้ง การจัดให้มีการเลือกตั้งสสและทำประชามติพร้อมกันยังเป็นการเพิ่มความชอบธรรม ให้กับผลการทำประชามติเนื่องจากวันเลือกตั้งสสเป็นวันที่ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ในอัตราที่สูงที่สุด ซึ่งจะส่งผลดี ให้การออกเสียงประชามติได้รับฟังเสียงจากประชาชนในจำนวนที่มากตามไปด้วย ในส่วนของการนับคะแนนในคูหาเลือกตั้งหลังปิดหีบนะครับจำนวนกระดาษนับคะแนนจะต้อง เท่ากับจำนวนคำถามนะครับซึ่งหากรวมกับการนับคะแนนเลือกตั้งสสเขตกับสสบัญชีรายชื่อและคำถามประชามติเนี่ยจะทำให้อาจต้องมีกระดานนับคะแนน6กระดานเลยทีเดียว โดยคาดว่าจะสามารถนับคะแนนทุกกระดานได้ทั้งหมดไม่เกิน 5 ทุ่มในวันเดียวกันนะครับ 23 นาฬิกา ทางนี้การเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสอบต.และนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งจะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ 27 พฤศจิกายนปีนี้นะครับ กกต.เนี่ยจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งสอบต.และนายกอบต.ภายใน 45 วันนับตั้งแต่วันครบวาระซึ่งจะตรงกับวันที่ 11 มกราคม 2569 นั่นเองครับและนี่คือเรื่องราวการเมืองที่ นำมาฝากไว้นิดนึงนะครับว่ากกต.พร้อมแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับพักสักครู่กันนะครับช่วงหน้านะครับกับ ไทยไนท์นะฮะ วันนี้ไทยไนท์กับออกอากาศตามปกติแต่ว่าจะเป็นเทปก่อนนะครับ ซึ่งก็เราติดตามกันนะฮะว่าไทยไนท์ที่อัดไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร และ หลังข่าว ในพระสำนักเรากลับมาเจอกันนะครับ